บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เรามาเรียนภาษาอุรดูกัน <coughs> อันอบีบักริน อันอบีบักริศซิดดีก รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าว กล่าวนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันชะฮิดะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ยุศดดิกุกัลบุฮุลิซานะฮู ดะคละมินอัยอับวาบิลญันนะฮ์ชาอา แปลจากภาษาอุรดูมันก็ มันก็เหมือนกับภาษาอาหรับนั่นแหละ แต่นี้เราจะมาหัดภาษาอุรดู ฮัดรัตแปลว่าท่านอบูบักรอัสซิดดีก รอฎิยัลลอฮุอันฮุเซริวายัตเฮ เกนบีกะรีมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนอิรชาดฟารมายา जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही जिसने แปลว่า ใคร ผู้ใด जिसने ใครหรือผู้ใด ได้ปฏิญาณกาวาฮีได้ปฏิญาณตน ได้กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อุสตรอดี ได้กล่าวปฏิญาณ ด้วยสถานการณ์อุสตรอคือ สถานการณ์สถานภาพ เก แบบไหนล่ะ อุสกาดิล สถานการณ์สถานภาพที่หัวใจของเขาอุสกาดิล ดิลแปลว่าหัวใจอุสกาแปลว่าของเขา อุสกาดิล อุสกีซาบานกีตัสดีกกรตาโฮ หัวใจของเขา ได้ ปฏิญาณได้ มั่นสัญญา จาก ลิ้นของเขาเมื่อตะกี้ ลิ้นของเขากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ หัวใจของเขาก็ตัสดีกคือ อ่าตัสดีกคือ อ่า หมายความว่าเขา มั่นใจในหัวใจ ซาบานกีตัสดีกด้วยการที่เขา ได้น้อมรับด้วยหัวใจ กล่าวด้วยปากน้อมรับด้วยหัวใจกัรตาโฮ ตัววัว ดังนั้นเขาตัววัวแปลว่าดังนั้นเขา ญันนัตเก สวนสวรรค์นั้น ยิสดารวาเซเซ ดารวาเซดารวาซาแปลว่าประตู จาก ประตู จากประตูไหนชาเฮต้องการ ดาคิลโฮใจ สามารถเข้า สวรรค์ประตูไหนก็ได้ คือจะบอกว่า เขาในเมื่อเขาปฏิญาณ กล่าวแล้วก็หัวใจของเขา น้อมรับการปฏิญาณของเขาอัลลอฮ์จะให้เขาเข้าสวรรค์ประตูไหนก็ตาม คือเลือกได้เลยมาชาอัลลอฮ์วัลลอฮุอาลัม